สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดรุ่นแรกศาลาหักปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ของวัดห้วยมงคล พิมพ์เตารีดเนื้อว่านโบราณหลังเม็ดกระดุม นำมาให้ดูชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นความคมชัดมิติความหนาของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นลักษณะมวลสารเนื้อว่านชัดเจนนะฮะ มิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระมีลักษณะ มนกลมตาทั้งสองข้างเป็นร่องลึกนะครับ จมูกสูงหนาโหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่างนะครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระชัดเจนครับ สังเกตที่บริเวณทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ มีลักษณะหนานูนะครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นมิติความหนาของสังกติหนานูนชัดเจน ลักษณะของหัวไหล่ซ้ายโค้งมนนะครับ มิติความหนาของต้นแขนซ้าย มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้ายนะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องฝ่ามือชัดเจน ลักษณะของฝ่าเท้าซ้ายหนานูนนะครับ แล้วก็ลักษณะของเข่าขวาหนานูนมนนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหนานูนแล้วก็ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนมนชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตฐานขององค์พระฐานบัวความบัวหงายก็จะมองเห็นมิติความหนาของกลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดความลึกความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นลักษณะความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ลักษณะมวลสารเนื้อว่านแล้วก็ ประกายจากผงแร่นะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ลักษณะมวลสารเนื้อว่านแล้วก็ ประกายจากผงแร่ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นมิติความลึกของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็น เสน่ห์สำหรับพระเนื้อว่านนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระด้านหน้านะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์พระแล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่บริเวณขอบด้านข้างของ พิมพ์พระนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะพยายามนำพาทุกท่านไปดูไปชมรายละเอียดของ พิมพ์พระลักษณะของมวลสารเนื้อว่านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้ามิติความหนาแล้วก็ลักษณะรายละเอียดที่ใต้ฐานขององค์พระนะครับ มวลสารเนื้อว่านชัดเจนนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าแล้วก็มิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมีการ ฝังเม็ดกระดุม เงินนะไว้ที่ด้านหลังขององค์พระสังเกตลักษณะของ เม็ดแร่นะครับ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเม็ดแร่ก็จะมีประกายจาก เม็ดแร่ครับดูแล้วก็เพลินนะครับลักษณะความคมชัดของเม็ดกระดุมเงินนะฮะลักษณะความคมชัดของ พิมพ์หลวงพ่อทวดนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะมี มวลสารผงแร่นะครับ มากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดนะครับที่ ด้านหลังของ องค์พระนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะความคมชัดของ เม็ดกระดุมเงินนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็น พระเครื่องรุ่นแรกของวัดห้วยมงคลนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ เดี๋ยววันนี้ก็นำเอาพระสององค์นำมาได้ดูชมนะครับ องค์แรกก็จะเป็นหลังเม็ดกระดุมเงินนะครับองค์ที่สองนะครับก็เป็นเนื้อว่านเหมือนกันนะครับ ความคมชัดของพระแต่ละองค์ก็จะมีความคมชัดแตกต่างกันไป มวลสารเนื้อว่านนี่ชัดเจนนะครับ ประกายจากผงแร่นะฮะ ดูแล้วก็ ทำให้องค์พระมีเสน่ห์ดูแล้วก็เพลินไปกับรายละเอียดของ พิมพ์พระแล้วก็มวลสารนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะ เต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ลักษณะรายละเอียดมิติความหนาของ พิมพ์พระมองจากด้านข้างก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดนะครับ มวลสารเนื้อว่านนี่เป็นเม็ดเป็นก้อนชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าแล้วก็มิติความหนาของพิมพ์พระนะครับมวลสารเนื้อว่าน สวยงามชัดเจนนะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับองค์นี้ก็จะเป็น เม็ดกระดุมทองฝาบาทนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของ รูปหลวงพ่อทวดชัดเจนนะครับ สังเกตลักษณะของ ผงแร่ที่โรยลงไปด้านหลังนะครับแต่ลงก็จะมี จำนวนมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ประกายที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับผงแร่ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ ในวันนี้ก็ นำเอาพระนะครับสององค์นำท่านได้ดูชม ความคมชัดลักษณะของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้านะครับของ องค์พระนะครับ ลักษณะของเม็ดกระดุมที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ เม็ดกระดุมเงินแล้วก็เม็ดกระดุมทองฝาบาทนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดรุ่นแรกสาระของวัดห้วยมงคลนะครับ พิมพ์เตารีดใหญ่เนื้อว่านหลังฝังเม็ดกระดุมนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกัน ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ